สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟองปลายเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองสาวลิงบัดพินคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ ก็ คือมื้อวานนี่แหละเนาะสาวลิงว่า มื้ออื่นสาวลิงสิไปเลี้ยงควายแทนบ่าวนิกเนาะก็คือมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวลิงก็ได้ออกมาแล้วเนาะตอน ตอนนี้ก็แปดโมงปลายแล้วเนาะยัง แดดร้อนแห้งพ่อแม่พี่น้อง ตอนเช้านี่ก็เนาะ คิดเบิ่งตอนเพลนี่สิฮ้อนแดดซำใดเนาะ เพิ่นก็ย่างไปก่อนแล้วสลิงก็สิอ่างๆเด้อเป็นหวัดแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้สิ เป็นแบบใดเนาะเพราะว่ารู้สึกรู้สึกว่าบ่ม่วนในโตเนาะ เป็นหวัดจามเนาะเพราะว่าสลิงเป็นภูมิแพ้พ่อแม่พี่น้อง ก็คือสลิงเว้านั่นแหละเนาะเป็นโรคหอบหืดแล้วมัน มีภูมิแพ้นำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นหวัดง่ายเนาะ กินเลาะไปเรื่อยๆพ่อพี่น้องสิกินเลาะออกนาเนาะมื้อนี้ ก็สิไปให้กินนั่น ผักอีหยัง ผักปอดบอนเก่าเนาะคันมันสิไปแล้วก็ไปกินบอนหันแล้วก็เพลแล้วก็สิไหลเมื่อเที่ยงเลยพ่อพี่น้อง เพราะว่านัดกับอาเซินว่าตอนเพลนะให้อ้ายออกมาส่งอยู่นาเนาะ สาวลิงก็สิเลี้ยงให้มันอิ่ม อิ่มก่อนจังสิไหลออกไปนาพ่อพี่น้อง เก็บดอกจำปาดมก่อนแม่พี่น้องเอ้ยคือสิได้แห้งเนาะ มันหักกระหล่นเลย หลายหลายพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ดอกจำปานี่หอมแบบ หอมคือกลิ่นน้ำหอมหอมบ่เบื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะหึงอยู่ หนังเศร้าผักก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อยเนาะ อันที่เมื่อยนั่นบ่แม่นเมื่อยเลี้ยงควายเด้อ สลิงเป็นหวัดเนาะก็เลยเมื่อย วานนี่กับมื้อซื่อนี่จามเบิดมื้อแม่พี่น้อง จามจนมึนหูมึนตาก็บ่ขึ้นเนาะ ทั้งทั้งที่สลิงก็บ่ได้กินหยังดอกแม่พี่น้องธรรมดาเนาะวานนี่ก็แห้งไปเลี้ยงควายตอนแลงก็บ่ได้กิน น้ำเย็นบ่ได้กินเปลือเนาะ แต่ว่ากลับมาเฮือนน่ะสลิงก็จามเนาะ แต่ก่อนสิจามนะมื้อหนึ่งเนาะ กินน้ำโค้กแต่ว่าใส่น้ำก้อนก็สองสามก้อนเนาะพ่อพี่น้องก็กินจอกเดียวนั่นเนาะ แต่ว่าต่อมาต่อมาน่ะก็จามมาเลยเนาะ ก็รู้สึกว่าเป็นหวัดพ่อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดยังบ่ได้กล้าก็ฮีบฮ้อนเนาะพ่อพี่น้องยามนี้เนาะมันแดดแล้วก็ดูดน้ำเนาะ ส่วนข้าวสลิงแม่นก็ได้กล้าแล้วเนาะแต่ก็ยังบ่พอพ่อพี่น้องเอ้ยตกแล้วสามศอกก็ยังสิตกอีกสามศอกเนาะก็จักมือใดแหละพ่อพี่น้อง เพราะว่าบ่มีน้ำเนาะนอกจากดูดใส่ พอเสิร์ชก็ออกไปเฮ็ดเวียกมานี่ พอได้เงินซื้อกินเนาะ อย่าว่าว่าสลิงขี้ข้านเด้อ มันรู้สึกอะไรพ่อพี่น้องมันรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เว้าก็ยังขี้ข้านเนาะ มันเป็นแบบ เฮาบ่สบายนี่แหละพี่น้อง ซื้อขนมกล้วยทอดมาไว้ยำเนาะ กรอบแฮง อยากมาเลี้ยงวัว ควายอยู่เลยเนาะสลิงก็ได้ เวลาหนังผักให้พี่น้อง บดมันกินเลยเนาะ เต็มถุง เลี้ยงเองบ้า <laughs> เพิ่นพ่วงสลิงว่าเลี้ยงเองบ่ควายมันนี่เพิ่นก็เลี้ยงเองคือกัน กูไปสิเหรอ บ่ บูไปสิแล้วจังเลี้ยงเองอะ
หืม
บูไปใช้จังเลี้ยงเอง
ให้ดินให้ดินนะลูกอัน
นั่นแล้ว ทำบ่เคยให้
เรียกว่าเอาลุงกันหน้าพี่เนาะ เสือมันเป็นเฮอหน้าอยู่ไก่นั่นนะ
ไม่ใช่จากเขาควายนะ
เฮ็ดได้เลยจะว่าเอ็ดอันนี้ก็เอ็ด โอ้
อย่าเขาว่าดินเขาโอ้ย
ฮะ
ผู้ขาย ผู้ค้ากับผู้ซื้อนะเข้าใจกันแล้วมันจังซื้อได้นะ
การนั้นแล้วยังว่า
อืม
ค่อยเสือไม่ยอมแล้วให้เสือเจ้าบัดเจ้ามาฟังดักแดนจะฟังลูกกันนาง ตัวนี้เสือมันเป็นเฮอนาอยู่
เอออันตัวนั้นนะบ่
อันนี้มันพังถึงเฮอนาพุ่น
ตัวเลือกขายตัวนี้นะบ่
เออ พวกอยู่นี่แหละไง
อืม เนี่ยแสดงว่า
เด้อเด้อเด้อจะไปชนเขาเด้อ
อืม ขนมกล้วย เป็นวัดอยู่เฮากะ
ใครอยู่เป็นหวัดอยู่มันมีอยู่กินนั่นสิ
เนี่ยมาแบบนี้เสือจะเครียดเอาเลยชื่อมันยัง
เบ้าค่อยนี่มีอยู่กิน
โอ้ย แต่จะว่าได้
ขอด้วยผ่าตัดขอ
เฮานั่น จามจนจะเป็นอย่างอื่นมือหูมือตาก็ไม่ขึ้น ที่แท้กินน้ำเย็นกินไปเลยบ่ แล้วมันเป็น ไปทางเงยค่ะ บ่ เรื่องมาทางเงย
ไม่รู้จักมันไปทางเรือก็ไปนั่น
ไปทำไม
พาไปทางเรือก็ไป อืม
นี่นี่ถ้าข้างนี่บ่มีบ่มีอันก้าบ่นี่นี่นี่ แถวอันนี้นะ แถวข้างนองนี่ บ่มีบ่
ไม่ได้
มีแต่นั้นเนาะ ยันว่ามันจะขึ้นพุ่น ขึ้นไปกินอัน
แต่ใครอีบ้านก็ยังไม่ว่าน
ผักปอดอยู่เทิงหั่นนี่
ใครอีแม็กก็ไม่ได้ว่าน
เอ้าไปสิย่างมาเริ่มหาข่อยนี่
คือการกับควายไปเต้าแอร์กันไงเนาะ
อืม ผักคนนั้นจะลงทะเลกว่าไหนเขาก็ยาวกว่า ไปที่เหรอนะฮะ มาฮอดบ่อนเฮาเลี้ยงวาดนี่แหละพ่อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสังเกตเห็นหยังบ่ สาวลิงว่าแมงกระเบื้อหลายหลายเนาะ โดยเฉพาะอยู่กกอันนี้พ่อแม่พี่น้อง แมงกระเบื้อหลายคักขนาดเลย นี่เนาะอ้าก็ แม่พี่น้องมันมันมายังกันนะนี่ หลายเนาะ แมงกระเบื้อแมงกระบี้นี่หลายเลย มาซุ่มนุมกันยังในนี่เนาะ กินเลาะไปแล้วควายกับบัดนี้ เฮาสิเลี้ยงให้มันอิ่มแล้วจังสิเลาะออกน้ำเพื่อพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้สิไหลเมื่อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยสิบโมงเลย กินไวๆเด้อสิพาเมื่อแล้วได้นี่นะ ก็ยอมขึ้นแต่น้องพ่อพี่น้องเลย สลิงก็ไล่เพิ่นมานาเฮาเองแล้วเนาะบัดนี้ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงยังแล้วพ่อพี่น้องเลย เห็นทับเลยเนาะ เดี๋ยวสลิงก็สิมัดไว้แถวๆอัน สลิงผักนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ย่ายเอาเนาะ พอมันแดดแห้งๆโดนเติบแล้วก็สิเอากินน้ำ ย่างให้ไว้ย่างให้ไว้บ่แดดบ่ เขาห่มเขาห่ม อ่ะสลิงขอโตมัดเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวสิฮอดนาเฮาเลย มัดควายแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมาฮอดนาเนาะสิเพิ่นก็นอนบัดนี้ สลิงก็สิกินข้าวตำน้ำพริกพ่อแม่พี่น้องน้ำพริกผักบัวเด้อ แล้วก็มีปิ้งสิ้นแห้ง แล้วก็ข้าวเหนียวเอามาสำหัวควายหน่อยเลย ว่าเพิ่นสิกินเบิดนี่เนาะ มามาพ่อแม่พี่น้องไอ้สาวลิงคอกิน อะไรคอกินว่าเขาต้องกินข้าวก่อนเนาะ อยู่หน้าเฮา ก็สิประมาณนี้โอ้ยดีแต่มันบดพ่อแม่พี่น้องอากาศเย็นเนาะสแลนนี่แดดคักเลย เล็มกินอยู่มามาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน มามาพ่อแม่พี่น้องวันนี้มัดควายแล้วก็กินข้าวก่อนเนาะ เจ้าลิงก็นั่งนอนเศร้าเมื่อยก่อนฮะก็กินข้าวเนาะตอนนี้ก็เกือบอ่า บ่ายแล้วเนาะ มันยังบ่อยากเนาะเพราะว่ากินขนมกล้วยเบิดถุงหนึ่งปุดก็เลยยังบ่อยากข้าว โอ้ยปิ้งชิ้นของเฮากะ ใส่ถุงยางเนาะมันก็เลยอัน เป็นเหือ ใส่ติ๊บข้าวใส่กับอาหารก็มันเกะกะพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาพายไปนำควายเนาะมันยากก็เลยใส่ถุงยางเอากินเบิดแล้วก็ปะ แจ่วผักบัว อืมคือสิเผ็ดเนาะ อืม ลืมให้เจ้าที่เจ้าทางเกลือพี่น้องเนาะ กินก่อนเพิ่นเนาะ นี่เราทักว่า เฮ็ดนาก็ให้มันเข้ามันน้ำได้เนาะพี่น้องหาเงินก็ให้มันเงินได้เนาะ กินนำกันเนาะ ลมแฮงเนาะบัดนี้ อือฮึ ลมแฮง แล้วเราจะสิปล่อยควายเลี้ยงแล้ว พักก่อน เพราะว่ามื้อเวทนี่มันแดดแฮงเนาะสลิงก็เมื่อยเนาะก็เลยมานั่งพัก แต่ว่าตอนนี้มันบด มันเจ็บกระเพาะมันหูไปเนาะตายแล้วเจ็บกระเพาะอยู่หน้าผู้เดียวนี่เนาะ จำหลาย งัวลงใกล้อะไรวันหนึ่งผมพี่น้อง ลงไห้กลางเนาะ มูว่าผู้ใด ก็เลยออกมาเผามื้อนี้เนาะ แต่ว่า กว่าที่ออกมาได้ก็เลี้ยงควายจนว่าเพลเนาะ ตอนเช้าแล้วพอเอาจนออกมาจอบแล้ว แจ่วผักบัว สบาย สลิงรู้สึกหนักหัวเนาะ ก็ซื้ออันนี้มากิน กินเบิดซองหนึ่งเลยเมื่อคืนนี้อือหือโอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ย ลมแหง มาใส่ใส่น้ำกินเนาะตุกประมาณตุกใหญ่ซำนี้ ใครบ่ได้บ่นี่ ลมเนาะ แดดอีกแล้วเด้ นี่มันสิเข้าตา อืม อาเซินออกมาบ่เนาะ บอกว่าถ้าเพิ่นยังออกมาให้เพิ่นออกมาเนาะให้อ้ายมาส่ง ออกมาอลีได้พ่อพี่น้องเอ้ย นะนะ
ประเภทดินประเภทเด้
ออกมา มันไปเรียกไม่ไทเกอร์
อ่าเพิ่นก็ไผ
ไปเอาหน่อไม้
เออ
ออกมากระทำให้แหวะ
บ่ได้เพิ่งบ่ได้เพิ่งก็มาบ่
อืม ถึกมือถึกตีนนะ <laughs> ออกมายัง
อันนี้อันนี้ดูมันบ่อันนี้ดูอันอันนี้อ้ายมันบ่อันนี้ดูมันบ่อันนี้อ้ายมันบ่อันนี้ดูมันบ่
ออกมายังออกมายัง อืม เจ้าออกมายังเจ้าออกมายัง
ดู อ้อมอามเจ้า
ออกมาน้ำค่อย
นี่
กินฮอดค่อยได้หาเนาะ
น้ำโอชิบ่อันนี้
กระตุกมันหาน้ำมากิน อยู่จนค่ำยันบ่พอกินเนาะก็เลยถือน้ำสองตุกหนักหานักพ่อพี่น้องเอ้ย
ฟาดเด้อ
อืมตัดรถ อย่าเอาไปให้เขาแกงกินก็ยันเขาเบื่อยันเป็นโทษเขาเอามาให้อันเจ้าปาดลิ้น ลิ้นรถ โอ้ยโอ้ย ควายก็เล็มกินหญ้าอยู่เนาะบ่ยอมเข้าห่ม ค่ำจะนอนสลิงจะสิปล่อยเลี้ยง หิมแหละ <laughs> เฮ็ดก่อนทาง
หนึ่ง
หึ
อืมเราเรียกแก่เพิ่นได้
อยู่นานแล้ว อ้าวอ้าวมาสบายดีก่อนมาสิปิดคลิปนี่สบายดีดูบ่ได้เห็นลายมือเลยสบายดีก่อน เร็ว
ค่อยสิปาดนอกไปสิหน่อย
เดี๋ยวสิปัดออก แนวมันเด้แนวมันเป็นสีนั่นเด้บาดออกมันก็ทะเลลิ้นลิ้นเบิดทันแล้ว <coughs> อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็จบสมีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เด้อ
อ๋อมก็ดำนึงตัวนี้น่ะ
อือกับมันหมดดำเพื่อเป็นกำลังใจให้สลิงมันปีเน็ตคลิปต่อๆไปไปพี่น้องพอกันคลิปใหม่เนาะ หลายคู่หลายคนกับทั้งบ้านพุ่นเลยพี่น้องทั้งบ้านสลิงเนาะ ทางบ้านแม่ย่างกะดำนาแล้วเนาะ
คือของกระดาษค่ะ คือของกระดาษค่ะไงน่ะ
แต่ว่าทางบ้านส บ้านปู่บ้านย่าสลิงมันยังบ่ได้ดำเด้
เฮ็ดไปเลยนี่นี่น่ะ
อผู้ลางคนก็ยังบ่ได้ฮอดก้าบนมุงเฮ็ดก้อนถัง
โอ้ย อ้าวก็เป็นแบบนี้น่ะ
จักแหละ มันมีสองสีดิจ้ะ อ่ะพอกันกี่ใหม่บ๊ายบายเด้อ
ชั่วโมงเลย
บอสิปิดคลิปซื่อๆที่เมื่อยังเลี้ยงควายเด้มีหูเมื่อแล้วมื้อนี้น่ะค่อยน่ะ ควายก็อิ่มแล้วเรียกอีกคำจะหน่อยนี่ โอ้คิดว่ามีในบัตรมือคนนี่
แม่นตัวนี้ดิ เที่ยว